สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะนำทุกท่านมาเที่ยวอำเภอหนองสูงนะครับ มาชมบรรยากาศของอำเภอหนองสูงนะครับ เนี่ยครับอีกห้ากิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงอำเภอหนองสูงนะครับ อีกสามสิบห้ากิโลเมตรก็จะถึงอำเภอกุฉินารายณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกำลังเดินทางอยู่ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ สายมุกดาหารถึงจังหวัดตากนะครับ ถึงอำเภอแม่สอดนะครับ ถนนเอเชียสายสิบหกนะครับ แต่ในช่วงที่อยู่ในท้องที่อำเภอหนองสูงนะครับ ยังเป็นสองเลนดังที่เห็นนะครับ รถวิ่งสวนนะครับ แต่เขาก็กำลังสร้างใกล้จะถึงแล้วล่ะครับ ใกล้จะถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถึงอำเภอกุฉินารายณ์แล้วนะครับ เป็นสี่เลนนะครับ จากตะวันออกถึงตะวันตกนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ จากมุกดาหารถึงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเลยนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ เราก็จะเข้าไปอำเภอหนองสูงนะครับ อำเภอที่มีฟาร์ม มีสหกรณ์โคนเลี้ยงโคนะครับ สหกรณ์โคนะครับ สหกรณ์หนองสูงนะครับ เนี่ยครับ ซ้ายมือนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับ สลับท้องทุ่งนานะครับ อำเภอหนองสูงนะครับสำหรับอำเภอหนองสูงก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารนั่นแหละครับ อำเภอหนองสูงตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดมุกดาหารนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอต่างๆก็ดังนี้นะครับ ทิศเหนือก็ติดกับอำเภอคำชะอีนะครับ คำชะอีคืออำเภอที่เราผ่านมานะครับ ด้านหลังนะครับ ทิศเหนือนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ ตะวันออกนะครับ และอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ ตะวันออก ส่วนทิศใต้ก็ติดกับอำเภอเลิงนกทาของจังหวัดยโสธร อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทิศใต้นะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอหนองพอกนะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ด และอำเภอกุฉินารายณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ การแบ่งเขตการปกครองนะครับ ก็จะแบ่งเขตการปกครองส่วนภูมิภาคได้เป็นหกตำบล สี่สิบสี่ หมู่บ้านนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตำบลหนองสูงมีห้าหมู่บ้าน สอง ตำบลโนนยางมีสิบหมู่บ้าน สาม ตำบลภูวงมีเจ็ดหมู่บ้าน สี่ ตำบลบ้านเป้ามีหกหมู่บ้าน ห้า ตำบลหนองสูงใต้มีแปดหมู่บ้าน หก ตำบลหนองสูงเหนือมีแปดหมู่บ้านนะครับ พอรวมแล้วก็มีหกตำบลนะครับ มีสี่สิบสี่หมู่บ้านนะครับ ของอำเภอหนองสูงนะครับ ประวัติความเป็นมาของ อำเภอหนองสูงนะครับ ชนชาติดั้งเดิมนะครับที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ ตั้งอำเภอหนองสูงสันนิษฐานว่าเป็นชนชาติขอมนะครับหรือว่าเขมรนะครับ อพยพออกไปเนื่องจาก เกรงกลัวอำนาจ จากการขยายอาณาเขตของพ่อขุนรามคำแหง มหาราชนะครับ ผู้ครองกรุงสุโขทัยนะครับ ถอยร่นกลับเข้าไปอยู่ในประเทศ กัมพูชา หรือว่าเขมรนั่นแหละครับก่อนที่จะมีชาว ผู้ไทยนะครับผู้ผู้ไทยแดงนะครับอพยพเข้ามาแทนที่นะครับ ชาวหนองสูงบรรพบุรุษของชาวหนองสูงปัจจุบันก็เป็นผู้ไทยแดงนะครับ ผู้ไทยแดงก็มีถิ่นกำเนิด คือเมืองนาน้อยอ้อยหนู หรือเมืองเมืองแถงนะครับ ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น เดียนเบียนฟูนะครับอยู่ในประเทศ เวียดนามนะครับเดียนเบียนฟูนะครับ เวียดนามเหนือนั่นแหละครับต่อมาเกิดความแห้งแล้งกันดารนะครับจึงอพยพมา ตั้ง เมืองใหม่ที่ที่เมืองวังและเมืองคำอ้อนะครับ ซึ่งอยู่ในแขวงสุวรรณเขตประเทศสปป.ลาวในปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ได้มีท้าวศรีหนามนะครับ หรือว่าสิงห์นะครับ เจ้าเมืองคำอ้อเป็นผู้นำ ก็ได้พาผู้คนจากเมืองคำอ้อนะครับ เมืองวังนะครับ อพยพข้ามแม่น้ำโขง มาขึ้นฝั่งประเทศไทย ที่ท่าเมืองมุกดาหารนะครับ อนุญาตให้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ดงบางอีนะครับดงบางอีแขวงเมืองมุกดาหาร ต่อมาก็ได้รับพระ มหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ให้ตั้งบ้านหนองสูงเป็นเมืองหนองสูงนะครับ โดยมี ท้าวศรีหนามเนี่ยครับหรือว่าสิงห์นะครับเป็นเจ้าเมือง หนองสูงชื่อว่า พระไกรสอนราชนะครับ ทำราชการขึ้น กับเมืองมุกดาหารนะครับ เมืองหนองสูงมีฐานะเป็น เมืองจัตวานะครับขึ้น กับเมืองมุกดาหาร นับแต่นั้นเป็นต้นมานะครับมีเจ้าเมือง ขึ้นครองเมืองติดต่อกันสามท่านนะครับ ก็คือ ท้าวศรีหนามนะครับ ท้าวศรีหนามหรือว่าสิงห์นะครับ เป็นพระไกรสอนราชนะครับ สองท้าวลุนนะครับเป็นพระ ไกรสอนราชที่สองนะครับ สาม ท้าวอาจนะครับท้าวอาจน้องท้าวเป็นน้องท้าวศรีหนามนะครับ เป็นพญาไกรสอนราช ที่สามนะครับ หลังจากที่เจ้าเมืองท่านสุดท้ายถึงแก่กรรมแล้วเป็นช่วงที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงให้มีการปรับปรุงการปกครอง จึงยังไม่ ดำเนินการแต่งตั้งเจ้าเมืองสืบ แทนนะครับคงมีแต่ผู้รักษาเมืองเป็นผู้ทำการแทนเจ้าเมืองสืบต่อกันมาสามท่านนะครับ ก็คือหนึ่งหลวงอำนาจอาจณรงค์นะครับหรือว่าบุตรนะครับ สองหลวงทรงฤทธิรอน หรือว่าเสือนะครับ สามหลวงชนาถอาจวิชัยนะครับ หรือว่าตาอุปหาสนะครับ ต่อมาพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมืองหนองสูงถูกยุบเป็นอำเภอหนองสูง พร้อมกันนั้นได้ย้ายที่ว่าการอำเภอไปตั้งที่ อำเภอนาแกในปัจจุบันคือ อำเภอนาแกนะครับจังหวัดนครพนมแต่ก็ยังคงเรียกชื่อว่า อำเภอหนองสูง ตามเดิมนะครับ รวมระยะเวลา ที่ เมืองหนองสูงมีฐานะเป็นเมืองนะครับได้ประมาณหกสิบสามปี ส่วนบ้านหนองสูง ซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณที่ตั้ง เมืองหนองสูงเดิมนะครับ หลังถูกยุบเป็นอำเภอ แล้วได้ลดฐานะเป็น ตำบลหนองสูงนะครับขึ้นกับอำเภอ มุกดาหาร กับเมืองนครพนม นะครับ อีกทอดหนึ่งนะครับ ต่อมา ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบกระทรวงมหาดไทยก็ได้ออกประกาศ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เปลี่ยนชื่ออำเภอหนองสูงนะครับ ซึ่งตั้งที่ว่าการอยู่ที่ตำบลนาแกเป็นอำเภอนาแกนะครับ สังกัด จังหวัดนครพนมนะครับ และเป็นอำเภอนาแกมาตราบเท่าทุกวันนะครับแต่เดิมอำเภอนาแกก็คือ อำเภอหนองสูงเนี่ยครับไปตั้งตรงนั้นนะครับหลังจากยกฐานะเป็นอำเภอ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอนาแกนะครับ พอปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตำบลคำชะอีก็ได้ ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอ คำชะอีนะครับแยกออกมาจากอำเภอ มุกดาหารนะครับ ทำให้ตำบลหนองสูงต้องแยกมาขึ้นกับ กิ่งอำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนมนะครับ ต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิ่งอำเภอคำชะอี ก็ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอคำชะอี ตำบลหนองสูง ซึ่งอยู่ในเขต นี้นะครับจึงต้องขึ้นกับอำเภอคำชะอีนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ ต่อมาปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับทางราชการก็ได้ประกาศ พระราชบัญญัติยกฐานะอำเภอเมือง มุกดาหารนะครับ จังหวัดนครพนม เป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับทำให้ตำบลหนองสูง ซึ่งมีพื้นที่อยู่ในเขต ตามประกาศพระราชบัญญัติดังกล่าวโอนมาสังกัดจังหวัดมุกดาหารนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กระทรวงมหาดไทยออกประกาศตั้ง ยกฐานะตำบลหนองสูง เป็นกิ่งอำเภอหนองสูงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้ รับการยกฐานะเป็นอำเภอหนองสูงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ